พระมิ่งแม่จริยะสง่าชะแล่มเฉลิม สถิตศิละเสริมสถาพร พระคุณล้นพระเมตตาสกลพสกนิกร จันโลงบ่อโรยรอนอาจิน พระกรุณาภาพบริสุทธิ์ประดุจศิลป์หลั่งไหลบ่อรู้สิ้นพทัย ขอบังคมบาทสุภมงคลสุขสมัย น้อมเกล้าถวายชัยพระองค์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า นายสิทธิศักดิ์แก้วสอนทะเล ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะคุณครู นักเรียน และบุคลากรโรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์